แม่เข้ามันได้เมื่อ
แม่ไม่รู้ขึ้นไปหน่อย
เป็นคนที่ว่าชอบบันไดมาก
ลงไปได้ไหม
ไปถ่ายรูป
ถ่ายวิดีโอบนรถเนี่ย
ได้ไหมป้าถ่ายรูปเอง แม่ลงมาให้เขี้ยวไปเลยลูก
แม่ถ่ายอะไรนี่ อุ้ย เขาถาม เดี๋ยวมา ไอ้
เจ้าถิ่นคน
ถ่ายวิดีโอ
มาอยู่นะ ไม่ไปเหรอ
ไม่เมื่อวันพุธเลย
หนึ่ง สองตัว เดี๋ยวจะมีมาด้วยกัน ถ่ายรูป ก็ขับไปทำอะไร เออ แล้วนี่ไปนี่ต่อนี่ไม่เข้าเหรอ
มีอุโมงค์นะ
มีการมาหาในอุโมงค์อะไรมีน้ำ
แบบนี้มันน้ำไหลไปอยู่นี่
ถ้าน้ำรถ
ไม่ไปเหรอ เออ เนี่ยอยู่